สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง
ส่องฉันตลอด
มื้อนี้ทำมาหยังบอกกัน
เอ้ยเอาหนังมากินนะเอาหนัง
หอมหนังรายการเลย
แหลกเลาะ หล่อแต่อ่างแล้วหนึ่ง
บอแมนถ้าอยู่มากสิ
ขอกินน้ำมาซื้อ
นี่ก็เลยหอม มื้อนี้พี่น้องเฮาสิมากิน ปลาหมึกยั่วๆนะปลาหมึกยั่วๆแต่น้ำจิ้มเดี๋ยวเฮาถ่าเทน้ำจิ้ม
เป็นยังก็ได้อาเทียบกิน
มื้อนี้สิบอกก่อนว่าเป็นหยังคือได้มากินปลาหมึกปกติพี่น้องสิบ่ค่อยเห็นนุชกินอ่า อ่าปลาหมึกกินนี่ยังที่ยั่วประมาณนี้นะไม่ไม่ไม่น่าจะเคยเห็นนะคะมื้อนี้นุ่นมาฉลอง สามหมื่น subscribe ช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ ช่องนุชซี่ ชาแนลพี่น้อง
ปลาหมึกยั่วๆจ้า
ฉลอง สามหมื่น subscribe
กินปลาหมึกนี่นะ
พริกแบบร้อยเม็ดจัดเต็ม
กินปลาหมึกนี่นะสลองสามหมื่นซับนะ
เอาสิกินยังสั่น
อยากกินชาบูชิเออสิ
ก็ได้มื้อหน้า
มัน
โอเคว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกัน อุ้ยผมจะขึ้นหนองแท้ค่าเรียนไหนเรียนหลังมาหัน เร็วเดี๋ยว
ดิวไปว่าอย่างดิวเขาจะดิวเรื่องซีอันนี้คือสัญญา
เอาบ่
ดิวเออเขาเอินดิว
คือตีแห้งเนี่ย
เอ้า
ดิวดิวคือตีแห้งเนี่ยเออ ทำลายร่างกายอย่างนึง
วันนี้เราจะมากิน
เอามาเทศเถอะพริกร้อยเม็ดเท่านั้น
ฟรีเลยนะคะเดี๋ยว น้ำจิ้ม
กันกล่องมาแล้วพี่น้องอื้อ
แบบน้ำจิ้มแบบยั่วๆเราจะเทลงเลยนะเราจะราดเลย
อื้อ มึงมึงมึงมาเทเทพี่น้อง อุ้ย
เทลงไปเลย
อันนี้ตำเองนี่บนนี่น้ำจิ้มพริกร้อยเม็ดนี่
ร้านเขาตำบริตำเอง
สั่งร้านเพิ่นมานะคะพี่น้อง
นี่นะคะ
อุดหนุนไทยบ้านเดียวกันนะคะ
กินแบบหอม
นี่ บอเครื่องเคียงเขาก็จะมีผักผักทุกผักนะคะเยอะมาก
กินแบบหอม
บอ คลิปนี้ฉันบ่อยใส่ซ่อม ไม่ได้สิเป็นจะแสบพี่น้อง
เอาห้องมาทายห้องเอาห้องมาทายห้องมันยังไม่มาเรื่องหมากอยู่
อุ้ย บ่เรื่องมาก เขาต้องเวลาเขารีวิวมันบอบอเขาล้างมือแล้วเขาสะอาดแล้วเขากินทั้งสองคนเท่า
ชิมก่อน
เนาะพี่น้องเนาะมึงนี่แหละ
อยากใส่สองก่อนอย่าปาก
อืม
ชอบแบบเป็นสิไหมเป็นแบบอะไร
เนาะ
เป็นอะไรสิ
อืม ใส่มาแล้วพี่น้องเอาไม้ปาดมาแล้วเพิ่นมาปาด มุ้ย
เธอเห็นเธอเคยกินข้าวเป็นหน่วยเลย
ไม่กินเลยบ่
เอา กินเป็นหน่วยเลย What is หน่วย
ปลาหมึก อืม อืมแข็งแข็ง
มันแกหรือเปล่า
ปลาหมึกยั่วๆพี่น้อง อืม
น้ำจิ้มแบบแซ่บ
อืม เขาซี่ไปเรื่อยพี่น้องบ้านเฮากันอย่างเด้อ
รู้จัก
อืม
เพราะหยัง เอิ้นบ่
ข้าวหอมเปรย์ บ้านเฮาเอิ้นข้าวหอมเปรย์ ชื่อสืออีก็ต้องเป็น ผักชีไปเรื่อย แซ่บไม่กี่ด่านพี่น้อง
อร่อยจริง บอกว่าปาดกระลำมานำ บปาดมา
ฝาก
แล้วฝากอีหยัง
อืม
เฮาละซ้อมเต้นอยู่ในเดี๋ยวเพิ่นสิมาอันนี้ อืม
อันนี้จะลองสามหมื่น sub พี่น้อง
ผัก
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ ติดตามนุ่นให้กำลังแรงใจนุ่นกับตัวเล็กนะ ถ้าไม่มีพี่น้องก็ไม่มีนุชซีในมือนี้นะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณบอสสองคนแล้วก็แม่ยุ้ยด้วยนะ ที่มีนุชซี่ชาแนลในมือนี้
ใส่กันดีพี่น้อง อืม
เออ ฝาก
ผักยั่ว
เออมีมาปาดหมักมะลาก็ว่าปาดนู่นเออน่าจะจะจะแสบเนาะ
อืม
เออกินทำยังไง น้ำจิ้มสร้างเพื่อนแบบเด็ดแบบเอาแบบเผ็ดๆพริกร้อยเม็ดแบบสร้างแบบนี้เลย อืม
เจ็บแผล
อืม
แล้วเขาเมียมาเลย
อืม
อืมแบบ มันบาดแตก อืม
อืม
แบบดี ผ่านผ่านผ่าน อืม แบบนี้เป็นการแบบแสบพี่น้อง แบบเนี้ย มีกลิ่นมีกลิ่นเขินอย่างก่อน
ข้าว
เนี่ยข้างมัน อืม ผักยั่ว
มะละ
ผัก อืม
เธอหรือว่าปาดมะละเขา
เอาเบอร์สอง
มันก็มีไม่ปาดยังปาดเต็มแปลง อืม
ก็เป็นไงค่ะ อืม ค่ะ
รู้ป่ะ
น้ำจิ้มแบบเด็ด
บุคมค่ะเด้มะละแซ่บเลย อืมอยากกินอันอ่อนนั่น
มันไม่หนวดมันหรอก
อืม
อืม
อืม อืม พอพอ
จบ
เพื่อนมันซื้อตั๋วพี่น้องฝากซื้อเด้อเพราะอะไรสดรอบสิบเจ็ดวันที่แปดนะคะ
ปอเห็นยังวะบ้าน
มีโซ่ไง
เจ็บแขวค่ะเพราะว่า บ้านได้เป็นอย่างก็เลยปวดแขว อืม
ก็คิดว่า สิแจ้งเมียบ่ว่าอันนั้นสามหมื่นซับนี่คิดไว้อยู่
มันไก่ยังมาหญิง ครับ
คืออยู่กันแทบทุกวินาทีพี่น้อง ก็เลยบ่ได้แจ้ง โอ้ย ตอนที่มีเสียงเพลงเลยหล่อเลยพี่น้องอ่ะ น้องตาตาเปิดเพลง
ครับ มาพักอันนี้เพิ่มพักยัง
มาให้ลง พ่อของกุ้ง ตัวว่า ภาษาไทยเขาเอิ้น ภาษาจีนบ่ปะจักบ่มั่นใจ อืม ปลา
ครับ บดละ
เริ่มบักแตงก่อน
อร่อยจริง
อืม
อืม น้ำ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด เจ็ดย่านน้ำ กระเทียมเนี่ย ข้าแขวบ่เนี่ย เออว่ะน้องจะปากกระเทียมมันกินน้ำ
อืม
กินแล้วค่ะมันข้าแขวพี่น้อง ยิ้มกว้างไปเลยเด้ อืม
ครับ
บอกว่าเอากระหล่ำมาน้ำว่าสิหอยพี่น้องเวิง
แซ่บ
อร่อยจริง
เพราะกับพี่น้องเด้อ คือกินโจ้ฮะ ยืดเขาหุ้มปากเลยนะเขา
มันก็บอกมันเบอร์สาม
เขาซี่ไปเรื่อย งั้นเสื้อ
เด่นอีหลี
เสื้อเธอไปเจียงฉัน
เด่นอีหลี
อืม
ถูกห้องด้วยนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนถู
บอเดอร์แค่กระเด็นซื้อ
แซ่บ
เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นคางนะคะคางแบบ
ข้าวยังไง
อ้าวมานะคะมาเหมือก แล้วก็ผักเยอะๆ
พวกเราไปใจใจอย่างนั้นแหละ เออพี่น้องที่พึ่งดาบ้านเด้อ ไม่ยอมไม่กินปลาหมึก
โอ๊ยมันเศร้าเลย
มาเขาว่าเขาที่กินได้เขาว่าคุณว่า
งานก็คืองาน งานกูก่อน อืม เด็ด
ก็ปลาหมึกไปหรอ
ผมบอก
อ้าวถูกลง
อืมทั้งหมดเลย
อืม
ครับ
อืม ถอดจากไม้ด้วยพี่น้อง
เสียก็ประกันเป็นหน่อยแบบแตงมากินเป็นเป็นชิ้นนะเขาให้อย่าง อืม ล่าสุดฝักผักติดติดเราพี่น้อง
อ้าวเรื่องก้น ข้าวแถวแล้ว อืม หมกแตงร้อนครับ
อะไรจริงไม่จริงเนาะ
เราจะดูกินมุ่งมั่นไหมพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับ อ่า
เพชรอีหลี มันเพชรอีหลี
นี่กินมาให้น้องแขว
ตอนนี้
อืม
ผักติดแขว
โอเคพี่น้อง มื่อนี้ก็มาสองสามหมื่น subscribe ให้พี่น้องดูนะฮะ พี่น้องครับพี่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า
ก็ผักอีก
ให้นุกซี่เฮ็ดคลิปกินมาหั่นคือสิกินมันจะแซ่บหั่นนี่คลิปกินนุช เนี่ยคลิปกินนะครับ คอมเมนต์ได้นะฮะว่านุชกินมันจะแซ่บบ่ยังจังไหนนะฮะ ถ้าพี่น้องมาคือสิ หาซื้อแนวมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะฮะ ว่าจะกินอะไร เดี๋ยวสิซื้อมาให้กินบ้าง โอ้
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอีหลี
สุดเลย
มา
อ่า
คำสุดท้ายเอาลาพาจากพี่น้องมาเนี่ย มาบอกว่าเพชรแห้ง
อืมอืม
เดี๋ยวเล็กจะรุดนะคะ
ก็มาหมึกแดง โอเคนะครับพี่น้องที่มีกับฟ้าไว้ซ้ำนี้เอาเถอะทั้งกันเลยเนี่ย เงยถ้าเป็นกิเดียด มันจะย่างนึงอะนะ มันย่างนึงอะนะ นี่คือคือดอกบัเทื่อมันกินน้ำเดียวกันหลอดเดียวกันมันกินเฮ็ดอย่างอื่นแห้งน้ำกันมันอีตัวนั่น อืม ตีเขาคุ้งตาล ยังไงดิ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe น้องนะคะ ติดตามสองคนเราเป็นนานๆนะคะ ขอบคุณหลายค่ะพี่น้องรักน้อยๆแต่รักให้นานๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ